แฮงบัดนี้ อ่าน่าจะสาเหตุก็ญ้อนลมนี่แหละลมปลิวเปิดขึ้นนี่แหล้วเนาะพี่น้อง กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องกันเบิดสุขุสุคนก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวบุญบ้านป่าอีกแล้วอ่ามื้อนี้บ่าวบุญผ่านมาทางสุยพอดีเนาะก็มาเห็นอ่าเฮือนซ่านหลังเนาะที่ว่าอยู่ข้างหลังครับพ่อแม่พี่น้องหลังคาเปิดเนาะก็บ่ฮู้ว่าเป็นญ้อนสาเหตุหยังเนาะก็น่าจะเป็นอ่า ฟ้าลมฝนตกกันเนาะเพราะว่าฝนตกพ่อแม่พี่น้องก็โอเคเนาะจังไดบ่าวบุญก็สิอ่าเข้าไปถามไทย อ่าเจ้าของ เถียงนาหรือว่าเฮือนเพิ่นเด้เนาะ โอ้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะก็เปิดไปเลยเนาะ ก็น้ำตอนนี้ก็ฝนตกไหลตาดตาดพี่น้องเลย อ่าโตเดี๋ยวบ่าวบุญสิอัน ไปถ่ายอัน หลังคาให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งก่อนเนาะ เป็นญ้อนสาเหตุหยัง โดยโดย นี่ก็น้ำฝนตกแห้งพี่น้องเอ้ยเต็มทุ่งไร่ทุ่งนา อ้าดิโต น้ำ ฤดูฝนน่ะเนาะ นะพี่น้องป้าน่าจะเป็นญ้อนอ่าลมเนาะ ลมฝนตกนี่แหละเปิดเบิดพี่น้องเอ้ย อืม แต่บ่ฮู้ว่าอ่า เปิดตั้งแต่มื้อใดเนาะช่วงฝนตก ใหม่ๆนี่บ่หรือว่าตั้งแต่กี้เนาะบ่าวบุญก็ยังบ่ได้ถามเจ้าของเพิ่นพี่น้อง ก็คือบ่าวบุญผ่านมาทางนี้พอดีเนาะก็มื้อนี้ก็ฝนตกแฮงพี่น้องเอ้ย อ่าฟ้าโตสภาพอยู่ตอนนี้ ก็ บ่ฮู้ว่าเจ้าของเลาอยู่จั่งใดเนาะพ่อพี่น้องเนาะ หนักอยู่พี่น้องเอ้ยเห็นแบบนี้ก็ป๊าดโต จักเราสิอยู่จักเราสินอนแนวใดเนาะ ก็จักอันใดย้านไฟแหน่จักใดหยังแหน่เนาะ โอ้ไม้ค้ำไว้ทางลุ่มก็ได้ <laughs> ค้ำไว้เบิดพี่น้องเอ้ยอ่า ฝนตกแฮงบัดนี้ อ่าน่าจะสาเหตุก็ญ้อนลมนี่แหละลมปลิวเปิดขึ้นนี่แหล้วเนาะพี่น้อง อ่าเปิดขึ้น ว่าลมมันแฮงเด้เบิ่งน้ำเนาะ น้ำเต็มเลยพี่น้อง นั่น จั่งใดก็บ่าวบุญก็สิถามเพิ่นเล็กๆน้อยๆก่อนเนาะ เพราะว่าบ่าวบุญก็ผ่านมาอ่าซื่อๆพ่อแม่พี่น้อง เนาะ
ชั่วโมงเดียวนะขึ้นนอนแบบเขาหลับ
อืม เด้ เนาะน้ำ อ่าโดยสบายดีอ้าย
นั่นแหละ
ป้าเฮือนซานจะบ่นี่น่ะ
แม่น
ป้าโต ลมปลิวไปแต่หึงนะบ่นี่น่ะ
ลมมันงวดก่อนนะนะ
อืมฝนตกบ่ตอนนั้นน่ะ
ลมแห้งทั้งฝนทั้งลมแห้งเลย
โอ้ เปิดเบิดเลยเนาะ อยู่ผู้เดียวบ่
แม่นเมียไปกรุงเทพเมียเพิ่นไปหาเงิน
อืม โอ้เมียไปกรุงเทพ ไปหาเงิน โอ้แล้วอ้ายอยู่อยู่พี่ผู้เดียว
ลูกอยู่นำแม่
โอ้ ลูกอยู่นำแม่มีลูกกี่คนน่ะ
ผู้เดียวยังน้อยๆก็สี่ปีนะ
โอ้ อันนี้เป็นเฮือนหรือว่าเป็นนาเจ้า
เพื่อนอยู่แล้วปลุกอยู่กับเมียเนาะเมียอยู่เมียอ้ายอยู่ใน
อืม
เพื่อนอ้ายกับฮักกะกอขึ้นนะเขาไปประทันแล้วดอก
โดยโดยโดย
เพื่อนอ้ายก็เรื่อยไข่
อืม
หาเซเว่นไปใช้ของมันมันเซเว่น
โดยโดย อืมเนาะ
หาเซเว่นสิมองหากินพอได้กินกัน
หาเซเว่นจะมองหากินพอได้กิน โดยโดยโดย อืม
พากันไปใช้ต่อนี่ฮะ
หืม
ไปจะพากันไปใช้ต่อเด้อ
ก็ สิเดินทางไงพุ่นแหละ เพราะว่า เห็นผ่านมาก็เห็น อ่าสภาพเพื่อนอ้ายเนาะ ลมพัดไปเบิดเนาะ
ลงใส่หม้องมื้อน่ะลงใส่หม้องมาพอกลับมามันหื้อไปหมดแล้วก็สิมั่งเขาไปอยู่พู้นแล้วบ่อนถมดินอยู่ในสิบ่ได้ปลูกเป็นเถียง
อืม อันนี้นี่คือไปตอนเว้นได้ว่าหลังคาน่ะ
มันแพงเนี่ยมันก็เอาไป
ไปเบิดเลยเนาะ
ตอนแรงตอนแรง
โอ้
แพงเนี่ยมันแพงมันก็เอาไปดิก็ลงไปอยู่หันก็ยังบ่ได้เก็บเก็บก็ไว้หันแล้วแม่มาเก็บไว้ให้ค่อยลงไปใส่หม้อง
อืม โดยโดยโดย
ลงไปใส่หม้องขึ้นมามันหื้อไปหมดเลยเด้แม่ว่าสิมุงให้แล้วก็ได้บอกว่าบ่มุงก็ย้ายเขาไปอยู่ในปลุกตูบอยู่เอา
โอ้สิเข้าไปในพวกตู้ใช่ป่ะนี่
ไม่ได้บนหน้าไปแล้ว
ผู้ทางพุ่นบ่
เด้บนเขาเจ้าบนเฮ็ดทางให้เขา
อืม โดยโดย
ปลุกบนที่เขา
โอ้ยตอนนี้อยู่ผู้เดียวดิอ่ะ
แม่น
อืมอันเมียน่ะผู้เป็นเมียน่ะอยู่กรุงเทพ โอ้ลูกลูกลูกอยู่นำแม่บ่
แม่เลี้ยงแต่ยังน้อยไปแล้วแต่ไปหาเงินแต่โควิดแล้วพากันมา
อ๋อ โดยโดยแต่ว่าแต่ว่าอ้ายมาผู้เดียวบ่
มานำกันเมียหาก็ไปใหม่ยังยังบ่มีโทรศัพท์ติดต่ออยู่
หากนไปนี่บ่
ไปอย่างเดือนสองเดือนนี่หรอมั้ง
โอ้โดยโดยโดย เพิ่นไปเฮ็ดงานหยังเด้เนาะอยู่พู้น
ก็แล้วมันก็บ่อย่างผู้หญิงหั่นเพอหั่นก๋วยเตี๋ยวไปนั่น
อืม โดยโดยอ้ายก็หาอยู่หากินหาปูหาปลาเนาะ โอ้ไก่เจ้าเบิดเลยบ่อ้ายนี่
ไก่ซ้ำแม่ก็ประมาณนั้นแหละเอา
ป๊อ ดโต ไก่ลายดีพี่น้องเอ้ย
อย่างแล้วก็ได้ ผมมีกับขายชิวพริกเป็นนัวไปแล้ว
โดยโดย โอ้โธ่เนาะตอนนี้น่ะนอนอยู่พี่บ่อ้ายน่ะ
นอนหั่นละผมเพิ่นหนึ่งหมอนอันหนึ่งรับไปชอบยัง
โอ้ โอ
<laughs> ง่ายๆแล้วไม่ได้คิดอย่างไรได้นอนไงนอน
้ โดยโดย อ่าเนาะลมเปิดออกเบิดเลยพี่น้องเอ้ยก็ผ่านมาเห็นโอ้ว่าเฮือนเราเป็นอิหยังเนาะวะ
มันเอามันเอาจากบ้านมันเอาจากเฮือนหมดเนี่ยเอา
ผมบ่ได้มีแต่หลังเดียวบ่
กับมันเอาอย่างไงอยู่บ่
อืม คือหลายหลังอยู่บ่อันว่าลมมื้อนั้นน่ะอันพัดไปหลังคาแบบนี้น่ะ โอ้
ของเฮามัน มันก็หากันมาพ้อได้ล่ะสี่ปีแล้วอยู่มันก็หากันมาพ้อปีนี้
อื
มันมาทางนี้มันมาทางนี้มันสวนเข้าไปเด้มันสวนเข้าทางนี้มันฮื้อออกเลย
ม โดยโดยโดย
ก็
ปุ
คิดเองว่าสิม้างเขาไปอยู่ในอยู่แล้วว่าสิปลุก มันนั่นคือตูบอยู่ในแล้วก็
ว่าจะปลุกตูบเป็นตูบน้อยๆอยู่แล้ว
เอาไว้เฮ็ดนาเนี่ยมันกระเทินเด้
อืม โดยโดยโดย
นามันก็ปั้นกันแล้วมันแห้งหน่อยลงหน่อยลงก็ไว้เฮ็ดนาแล้ว
เขาปั่นกันในว่านาน
ปั้นขนาดเช้าเขาก็ขายแล้วมันก็ มันได้มีเนาะ
เขาอ้ายได้เห็นหน้าอยู่บ่
ก็เฮ็ดได้นะก็เฮ็ดกันนะ
ได้ได้ปีนึงก็ชอบอ้ายเฮ็ดนาน
โอ้ยนาหน่อยเดียวก็ได้ว่าสามสิบเก้าสามสิบเก้าป้ายื
อ มโดยโดยโดย
ค่าน้ำมันน้ำมันแพงนะครับกุ้มกินนะ
อืม อ๋อแม่นอยู่ช่วงนี้น้ำมันแพงเนาะ
โอ้ยเฮ็ดงานกับโควิดนอนแต่ละเดือนมามันกับ มาก็มากักตัวในนี่ก็พอดีนั่นก็อยู่นี่เลย
อืม โดย
กักตัวเขาบ่ให้เข้าบ้านก็อยู่นี่เลย
โอ้มาอันนี้อันนี้คือมัก ตั้งแต่กักตัวบ่มากักตัวนี่เลยบ่ได้เข้าบ้านเลยนอนนี่เลย โอ
เมื่อกี้ก็อยู่นี่แล้วมาปลูกเรือนอยู่กับเมียก่อนแล้วแต่ว่ามัน
้
นั่นก็เลยพากัน ไปหาเงินกับมัน มันก็พอดีพ่อโควิดก็กลับมาแล้วก็เมียไปใหม่บัดนี้ข้อย้ก็เลยบ่ไป
โดยโดย โอ แสดงว่า ได้กักตัวอยู่ละเก้าบ่นี่
อยู่สวรรค์อยู่อับเกณฑ์ติดเชื้อเด้
อ๋อเฮาก็ติดคือกันเด้
อืม
เฮาก็มาอ่าช่วงวัง ดำนาแล้วนี่
จนออกมาอยู่ข้างนอกแล้วกินเงินจนหมดแล้วก็ติดเชื้อก็หิวกันเข้าไปในอีกก็จนบ่มีเงิน
แม่น เฮาก็ เฮาก็มาติดอยู่นอกพี่แหละ อืมโดยโดยโดยสารเหบ่คือสารโต่งนะ
นั่นเป็นเขตบอนอันนั้น
ฮะ
เฮ็ดบอนหาเอาปลาได้กั้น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 อันนั้นเด้
โอ้อ้ายบ่สารน่ะ
ซื้อเอา
ซื้อเอาโอ
ซื้อ้สีม่วน
คิดว่าอ้ายสารเอา
บ่
โดยโดยโดย
เฮ็ดเพิ่นหาปลาในหลุมน้ำเจ้านายยันฝนตกแห้งมันจะขึ้นมาก็เลยกั้นกั้นไว้กั้น
อืมในแถวนี้บ่
พูนอยู่อ่างน้ำอยู่หลุมพอ
อื
ขี่รถลงไปนี่เด้ลงไปประมาณ
ม โดยโดย หาปูหาปลาเนาะโดยโดยโอ้ขยันดีอ้าย โดยโดย
มันบ่มีแนวเฮ็ดเฮ็ดได้
จักสิเฮ็ดหยังเนาะอ่าก็ยังดีเนาะยังอัน ได้หาปูหาปลาอยู่แถวอ่าสุยเนาะ
มันก็บ่ไกลลงไปนี่มันแต่ค่อยมันถืออันนี้เด้ถือปลายมันอยู่นี่เด้
อืม โดยโดยอืมได้หยังจะกินมื้อนี้น่ะกินแลงมื้อนี้
นี่หมูมองชุกแล้วกับเขา
หมกม่วงสุก <laughs> กินม่วงสุกข้าว
ในเบาะรถมะม่วงอันก็รถเจ้าหล่นเจ้าหล่นสองหน่วย
โอ้ในบ่รถบ่รถบ่ อ๋อโดยโดยโดย อ่าก็คือเฮาก็ผ่านมาเห็นสภาพอ่าเถียงนะนี่เถียงนาหรือเรือนเจ้าน่ะเนาะ อ่าเห็นสภาพว่าโอ้ยลมพัดไปแต่หึงบ่ได้เด้มื้อนี้บ่หรือว่าจั่งใดวะ
บ่ตั้งแต่ประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วว่าจ๊ะ
เพราะว่าฝนตกแรงเนาะ อืมอาทิตย์หนึ่งน่ะเนาะโดยโดยก็คือตอนเว้นบ่ตอนนั้นน่ะเนาะ
ตอนแรงตอนแรงก็มีคือกันแหละประมาณสี่ห้าโมงสี่โมง
ตอนแลง อื มโดยโดยโดย
ลงไปใส่หม้องขึ้นมามันหื้อไปเลยเด้
อ๋อ
มันบ่เห็น
มันไปเบิดเนาะบ่ทัน เปิดเลย
โทรทัศน์ก็จะตายเนาะ
โอ้โห
ฝนมันสาดเข้าทางหน้าโทรทัศน์
อ๋อ
ตายแอมเอิมตายหมด
เลยเลย จ้าจ้า
ฝนถือของแนวบ่ได้อยู่เฮือนขึ้นมามัน ฝนมันหดมันเลยเด้
โดยโดย อ่าเนาะ อ่าจากจังใดขอมุกขอบใจอ้ายเด้อสิให้สอบถามเนาะ
เลยเลย
โดยโดยโดย อ่าจังใดก็สู้ๆเนาะอ้ายเนาะ โดย <laughs> อยู่ไปก่อนสามอันได้มากไหม
มาจะเฮ็ดทางเขาหน้าก็เลยเขาไปอยู่ใน
โอ้ โอ้เลยเลย เนาะพี่น้องก็คือสภาพที่เห็นนี่แหละ ฝนตกและลมเพราะว่าเราก็ไปหาปูหาปลาเนาะ หาปูหาปลาแล้วที่นี่ก็ ฟ้าลมฝนตกแล้วมันเปิดออกมาเลยอันนี้โทรทัศน์โทรหยังหรือว่าทีวีน่ะก็เปียกเสียเบิดแล้วว่ะ ห้างน่ะใช้บ่ได้อะตอนนี้ <laughs> เพราะว่าเราไปหาอยู่หากินละอ่าตอนช่วงนี้แหละพี่น้องเพราะว่า ลมแรงแล้วก็มีทั้งลมมีทั้งฝนแล้วก็น่าจะหลายหลังคาอยู่ตามที่อ้ายเราว่า เพราะว่าข้างในก็ อาจจะสองสามหลังเพิ่นว่าเปิด หลังคาเปิดเนาะเพราะว่าลมแรงพี่น้อง อ่าแล้วก็ อ่ามาอยู่นี่ก็อยู่กับลูกกับเมียแหละแต่ว่าเมียก็ได้ไปหาเงินหาคำเนาะตอนนี้เนาะเราก็หาอยู่ผู้เดียวลูกเราก็อยู่กับแม่ลูกเราก็อายุสี่ปีพ่อพี่น้องก็ เราก็หาอยู่หากินหาเลี้ยงไก่เลี้ยงกาไปพี่น้องหาปูหาปลาพอได้กิน อ่าเป็นคนขยันเนาะอ้ายเพิ่น ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะก็คือว่าบุญผ่านมาพอดีก็หาลงมาถามความเป็นอยู่ของเราว่าสาเหตุหยังเนาะอันที่ว่าอ่า เรือนซานเราเปิดเนาะหลังคาเปิดนี่เนาะอ่าแล้วเราอยู่จั่งใดเนาะจั่งใดเราคือนอนข้างนอกเนาะนอนอยู่ทางนั้นอ่าเดี๋ยวเราก็ม้างแล้วเพราะว่า อ่าเราสิไปหาปลูกกระตูบแถวพู้นแล้วว่ะเพราะว่า สิปลูกน้อยๆล่ะบัดนี้เพราะว่าอันนี้ก็อยู่บ่ได้แล้วมันเปิดแล้วก็อันนั้นก็ต้องปลูกใหม่ก็ ต้องถมที่ดินอีกเพราะว่ามันเป็นไร่นาฝนตกมาก็น้ำท่วมพี่น้อง ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญก็ต้องขอขอบคุณขอบคุณอ่าทั้งพ่อแม่พี่น้องกันเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวบุญตั้งแต่ต้นจนจบเนาะถ้าหากว่าบ่าวบุญเฮ็ดผิดพลาดประการใดบ่ผิดบ่ถูกก็ต้องกราบขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องคือเก่าเนาะอ่าจั่งใดบ่าวบุญก็ขอฝากพ่อแม่พี่น้องช่วยไลค์ช่วยแชร์ช่วยติดตามให้กำลังใจบ่าวบุญคือเก่าอ่าสำหรับคลิปนี้บ่าวบุญก็สิต้องขอลาพ่อแม่พี่น้องไปแล้วฝนตกแรงเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะอ่าน้ำไหลตาตาอยู่พี่น้องเอ้ยเจ้าสบายดีและสวัสดีเด้อสบายดี